ตามรายงานล่าสุด Binance กระดานแลกเปลี่ยนคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ประกาศเลิกใช้ที่อยู่เงินฝาก Terra Classic LUNC ที่มีอยู่เกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและสำหรับวันนี้ทาง CoinEx สปอนเซอร์หลักของช่องเรามีกิจกรรมดีๆฉลองเทศกาลสงกรานต์แชร์ความสุขของคุณผ่านแพลตฟอร์ม Twitter เพียงคุณกดไลค์คอมเมนต์แชร์และติดตาม CoinExThailand จับรางวัลผู้โชคดีสิบคนรางวัลรวมแล้วมูลค่ากว่า สองพัน ซี อี ที เพียงคุณกดแชร์รูปภาพสงกรานต์ติดแฮชแท็ก CoinEx สงกรานต์อันดับภาพที่มียอดไลค์และคอมเมนต์มากที่สุดรับรางวัลไปเลยด่วน สิบสี่ถึงยี่สิบ เมษายนนี้เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่า Binance กระดานแลกเปลี่ยนคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ประกาศว่าจะเลิกใช้ที่อยู่เงินฝากที่มีอยู่ซึ่งรวมถึง Terra Classic LUNC ใน blog post อย่างเป็นทางการของ Binance ได้กล่าวว่าได้ทำการอัปเกรดโครงสร้างพื้นฐานกระเป๋าเงินเพื่อมอบประสิทธิภาพที่ดีขึ้นและความปลอดภัยของเงินทุนแก่ผู้ใช้ด้วยเหตุนี้จึงมีการเลิกใช้ที่อยู่เงินฝากและบันทึกช่วยจำที่ยังคงอยู่ในโครงสร้างพื้นฐานเก่าเป็นชุดๆและด้วยเหตุผลนี้ที่อยู่เงินฝากปัจจุบันและบันทึกบนเครือข่ายที่ถูกเลือกจะถูกยกเลิกและผู้ใช้จำเป็นต้องได้รับที่อยู่เงินฝากใหม่ในตาราง Binance แสดงรายการที่อยู่เครือข่ายที่กำหนดไว้สำหรับการย้ายในไตรมาสที่สองของปี สองพันยี่สิบสาม เครือข่ายของ LUNC เป็นหนึ่งในเครือข่ายที่ใช้ที่อยู่เงินฝากเดียวกันและจะหมดอายุโดยทาง Binance ได้กล่าวเสริมว่าจะส่งการแจ้งเตือนผ่านอีเมลเป็นกลุ่มไปยังผู้ใช้ที่ได้รับผลกระทบและกระตุ้นให้ผู้ใช้ที่ได้รับผลกระทบได้รับที่อยู่และบันทึกใหม่เมื่อได้รับการแจ้งเตือนโดยเมื่อปีที่แล้ว Binance ได้ประกาศเปลี่ยนแปลงการเสียภาษีค่าธรรมเนียมการซื้อขาย LUNC เพื่อนำไปสู่การลดลงของอุปทาน LUNC และสอดคล้องกับสิ่งที่ชุมชนตั้งตารอตั้งแต่แรกตอนนี้ Binance ได้เผาผลาญไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Spot LUNC และค่าธรรมเนียมการซื้อขาย Margin แทนที่จะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีผลบังคับใช้ในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน Binance ได้ประกาศว่าได้ burn LUNC ไปกว่า หนึ่งพันหกร้อยสิบสองล้านเก้าแสนสามพันสี่ร้อยห้าสิบสาม LUNC มูลค่ากว่า สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสิบสอง ดอลลาร์ ซึ่งควบคุมค่าธรรมเนียมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบ มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสาม การเผาไหม้ชุดต่อไปคือชุดที่ เก้า จะดำเนินการในวันที่ สอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กำลังจะถึง และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญ Terra Classic LUNC ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่บนกระดานเทรด Bitkub ของไทยเหล่านั้น ตอนนี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์สี่สาม บาท ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา สองจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สัญญาณตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีแดง ในฝั่งของ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ เองตอนนี้ยังคงปราศจากสัญญาณของนักเก็งกำไรในฝั่งของทางเทคนิค มีแรงซื้ออยู่ที่ระดับปานกลางและสำหรับเพื่อนๆคนไหน หรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ